ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by นิชิโนสไตล์ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ สี่สิ่งที่ยกระดับธีราทรสู่แบ็กซ้ายตัวท็อปของเอเชีย โดยกันนี้นะผมเรามาพูดถึงกัน สี่ สิ่งกันดีกว่านะฮะ ที่ยกระดับโกอุ้มของเรามาสู่จุดนี้ และก็เป็นแบ็กซ้ายท็อปของเอเชียณตอนนี้เลยก็ว่าได้ โดยหลังผู้เล่นทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งนะฮะที่สุดในเวที เอ เอฟ ซี Champions League ในครั้งนี้นั่นก็คือธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาต้นสังกัดญี่ปุ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทะลุเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึก เอ ซี แอล ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อีกครั้ง จนกระทั่งเขาเนี่ยถูกยกให้เป็นแบ็กซ้ายระดับท็อปของเอเชียไปแล้วณเวลานี้ เรามาดูสี่สิ่งกันดีกว่าที่ว่ากันนั้นยกระดับแบ็กซ้ายทีมชาติไทยคนนี้ไปเป็นแบ็กซ้ายท็อปของเอเชียได้นั้นมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากนะครับผมหนึ่งนะฮะความไม่กลัวของธีราทร โดยธีราทรคนนี้ไปที่ญี่ปุ่นในครั้งที่สองนี้เจอปรมาจารย์ชั้นยอดอย่างอังเก้ปอสเซโกกูที่บอกกับทางธีราทรถึงการที่จะประสบผลสำเร็จในการเป็นผู้เล่นได้นั่นก็คือ You have to play soccer without fear without fear boss again คุณจะต้องเล่นฟุตบอลโดยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นในชีวิตนี้ ต่อมาข้อที่สองระบบมารินอสสไตล์ ด้วยระบบการเล่นที่ชัดเจนของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสภายใต้การนำทัพของอังเก้ปอสเซโกกูหรือที่ถูกเรียกอยู่เสมอว่ามารินอสสไตล์ทำให้เจ้าอุ้มเนี่ยสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างถึงพริกถึงขิงนะฮะจากการต่อบอลสั้นเล่นบอลยาวรวมถึงจังหวะครอสจากริมเส้นเพื่อจะเข้าจบสกอร์นั่นทำให้ธีราทรคนนี้คือหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญที่จะคอยคุมจังหวะการเคลื่อนที่เกมรุกของทัพมารินอส เจ้ามาข้อที่สามนะครับผม ความพยายามใจนักสู้ของธีราทรคนนี้ โดยถึงแม้ว่าการไปเจลีกในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งที่สองของเจ้าอุ้มคนนี้แต่ตอนเริ่มแรกใช่ว่าเจ้าอุ้มเนี่ยจะสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ต้องคอยสู้แล้วก็พยายามนะฮะแถมยังเจอระบบการเล่นของมารินอสที่วิ่งแบบไม่มีหมดอีกด้วยทำให้เจ้าอุ้มเนี่ยจำเป็นต้องพยายามและก็สู้อย่างถึงที่สุดจนสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้สำเร็จและก็กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมพาทีมคว้าแชมป์เจลีกครั้งประวัติศาสตร์จนได้นะฮะและเป้าหมายต่อไปก็คือแชมป์ถ้วยใหญ่ของเอเชียนั่นเอง และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับผมความสามารถเฉพาะตัวอันนี้เลียนแบบกันไม่ได้จริงๆนะ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนอกจากความพยายามหรือใจนักสู้ของเจ้าอุ้มธีราทรคนนี้แล้วคือความสามารถเฉพาะตัวของธีราทรนะฮะที่ทำให้เขาคนนี้ประสบความสำเร็จและถูกยกให้เป็นแบ็กซ้ายระดับท็อปของเอเชียในท้ายที่สุดนั่นเอง โดยแฟนบอลส่งใจเชียร์ธีราทรบุญมาทันนะผมมาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่จะคว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกให้จงได้นะครับสู้ๆนะครับผมโกอุ้มของเรา ยังไงก็จะลืมติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะเชียร์นิชิโนะเชียร์โกอุ้มธีราทรบุญมาทันกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ซัปโปโรเปิดตัวชุดแข่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชนาธิปร่วมโปรโมทชุดเหย้ากันแล้ว โดยความเคลื่อนไหวของทัพนกแมวเมืองเหนือสโมสรฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรเทมศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นโดยตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบ แล้วซึ่งเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะฮะโดยล่าสุดเพจหลักอย่างเป็นทางการของยอดทีมแห่งจังหวัดฮอกไกโดนั้นได้ออกมาเปิดเผยชุดแข่งขันสโมสรทั้งชุดเหย้าและก็ชุดเยือนที่จะใช้สู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นที่เรียบร้อยโดยมีเจ้าเจชนาธิปสงกระสิน เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งขวัญใจแฟนบอลร่วมโปรโมทยูนิฟอร์มชุดเหย้าในครั้งนี้ โดยสำหรับโปรแกรมสองนัดสุดท้ายของพลพรรคนกขแมวเมืองเหนือประกอบไปด้วยวันที่ สิบสอง ธันวาคมพบกับทางโออิตะทริตะเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปและก็วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะฮะพบกับทางอุระวะเรดไดมอนด์เวลา สองนาฬิกาเป็นต้นไปเช่นกันครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้เหลืออีกสองเกมสุดท้ายก่อนจะหมดอ่าซีซั่นนี้นะฮะก็ทางชนาธิปสงกระสินคนนี้ก็ร่วมเป็นโปรโมทเสื้อนะครับผมอ่ารายใหม่ของทางคอนเซเลโปรนะฮะ ที่เป็นแถบนะผมแดงดำนะฮะสลับกันแล้วก็ขอบแขนนี่เป็นลายตารางหมากรุกแล้วก็ปกคอเสื้อนี่ก็เป็นอ่าสีดำอ่าแล้วก็สลับกับทางลายตารางหมากรุกแดงดำเช่นกันครับ โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมไม่รู้ว่าฟิตหรือว่า firm หรือเปล่านะฮะแต่ก็ดูเท่ไปอีกแบบเช่นกันครับโดยที่มีเจ้าเจชนาธิปสงกระสินคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ผมในการโปรโมทเสื้อแข่งขันในปีหน้านั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ล่านดาวซัลโวไทยลีกสิงห์เจ้าพระยาหนึ่งเดียวในดงเสือสิงห์ต่างชาติ โดยงานนี้ผมนักเตะไทยหนึ่งเดียวที่จะเชิดหน้าชูตาได้ว่ากองหน้าจากดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีดีกับเขาเช่นกันนั่นก็คือเจ้ากรอฟนะฮะอดิศักดิ์ไกรสอนเจ้าของฉายา เอ เค ไนน์ ของการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ยืมตัวมาจากทาง เอส ซี จี เมืองทองเอาไปใช้งานนั่นเอง ล่าสุดหลังจบเกมที่การท่าเรือเปิดบ้านชนะ เอส ซี จี เมืองทองนะฮะไป สองต่อศูนย์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยประตูขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เป็นผลงานของเจ้ากอฟ เอ เค ไนน์ อดิศักดิ์ไกรสอนคนนี้ที่ยิงไปแล้วถึงเจ็ดประตูในศึกไทยลีกรั้งอันดับที่สามผู้นำดาวซันโวร่วมกับแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเอฟสันเมโรของทางสุโขทัย เอฟ ซี ฟิลิปโรลเลอร์ของทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี และก็วิกเตอร์คาโดโซของทาง บี จี ประทุมนะฮะโดยกันนี้เจ้ากอล์ฟตามหลังอันดับที่หนึ่งผู้นำดาวซันโวขณะนี้อย่างจอห์นบาโจของสุโขทัย เอฟ ซี อยู่ประมาณสองประตู และตามอันดับที่สองที่ยิงไปแล้วคนละแปดประตูอย่างบินโบรซิมาของทางสิงห์เชียงรายนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเซอร์คิโอโซเรสของการท่าเรือวินเรียนโมต้าของพีทีประจวบยานิกโบรี่ของทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แค่ประตูเดียวเท่านั้น ไม่แน่หากเจ้ากอล์ฟคนนี้ฮอตฮอตขึ้นมานะฮะอาจจะได้เห็นนักเตะไทยเป็นดาวซัลโวครั้งแรกในรอบแปดปีก็เป็นได้นะฮะโดยแข้งไทยคนสุดท้ายที่เคยเป็นดาวซัลโวก็คือเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาในศึกไทยลีกครั้งที่สิบหกสมัยเล่นกับทาง เอส ซี จี เมืองทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเอง โดยเจ็ดประตูในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ของเจ้ากอล์ฟอดิศักดิ์ไกรษรนี้มาจากนะครับผมหนึ่งนะฮะชนะนครราชสีมาไป สี่ต่อหนึ่ง ทำได้หนึ่งประตู สอง ชนะสมุทรปราการไป สี่ต่อหนึ่ง ทำได้หนึ่งประตู สาม ชนะระยอง เอฟ ซี ไป เจ็ดต่อสอง ทำได้หนึ่งประตู สี่ ชนะ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง ทำได้หนึ่งประตู ห้า ชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไป สี่ต่อศูนย์ ทำได้หนึ่งประตู หก ชนะชลบุรี เอฟ ซี สองต่อศูนย์ ทำได้หนึ่งประตู แล้วก็เจ็ดนะผมชนะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไป สองต่อศูนย์ ทำได้หนึ่งประตูนะครับ โดยการนี้ทำเนียบดาวซัลโวของไทยพรีเมียร์ลีก ยี่สิบสาม ฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะ ก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากไทยลีกครั้งที่หนึ่งก็จะเป็นอัมพรอัมพันธ์สุวรรณทำไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตู คนที่สองก็จะเป็นวรวุฒิศรีมะฆะนะฮะ หรือโค้ชโย่งของทาง บี อี ซี เทโรศาสนะ สิบเจ็ด ประตู ต่อมาครั้งที่สามก็จะเป็นรณชัย สยมชัยของการท่าเรือ ยี่สิบสาม ประตู ไทยลีกครั้งที่สี่เป็นสุธีสุขสมกิจ ธนาคารกสิกรไทย สิบสาม ประตู ไทยลีกครั้งที่ห้านะผมเป็นของสุธีเช่นเดิม สิบหก ประตู ไทยลีกครั้งที่หกก็จะเป็นของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ และก็ปิติพงศ์กุลดีหลกนะฮะของการท่าเรือ สิบสอง ประตู ต่อมาไทยลีกครั้งที่เจ็ดนะครับผมก็จะเป็นของสรายุทธชัยคำดีของการท่าเรือ สิบสอง ประตู ไทยลีกครั้งที่แปดก็จะเป็นวิมลจันคำของทางโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบห้า ประตู ไทยลีกครั้งที่เก้าเป็นของสรายุทธชัยคำดีจากการท่าเรือ และก็สุภกิจจินะใจนะฮะของการไฟฟ้าเท่ากันที่สิบประตู ไทยลีกครั้งที่สิบพิพัฒน์ต้นกัญญาของ บี อี ซี เทโรศาสนะ สิบสอง ประตู ไทยลีกครั้งที่สิบเอ็ดก็จะเป็นของเนฟาเบโนโอลิเวล่าของโรงงานยาสูบนะครับผม สิบแปด ประตู ไทยลีกครั้งที่สิบสองก็จะเป็นอานนท์สังสะน้อย ยี่สิบ ประตู ไทยลีกครั้งที่สิบสามเป็นของอานนท์สังสะน้อยเช่นกัน สิบแปด ประตู ไทยลีกครั้งที่สิบสี่เป็นของลูโดวิชทาคาม สิบเจ็ด ประตู ไทยลีกครั้งที่สิบห้าเป็นของแฟรงค์โอฮันซ่า สิบเก้า ประตู ไทยลีกครั้งที่สิบหกเป็นของธีรศิลป์แดงดา และก็เคลตันซินวาที่เท่ากัน ยี่สิบสี่ ประตู ไทยลีกครั้งที่สิบเจ็ดนะครับผมเป็นของคาเมโรกอนซาเลส ยี่สิบสาม ประตู ไทยลีกครั้งที่สิบแปดเป็นของแฮมเบอร์ตี้ฟอร์เดส ยี่สิบหก ประตู ไทยลีกครั้งที่สิบเก้าเป็นของดิโก้หลุยส์ซันโต สามสิบสาม ประตู ไทยลีกครั้งที่ยี่สิบเป็นของคิวตันซิลวา ยี่สิบเจ็ด ประตู ไทยลีกครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเป็นของดราแกนบอสโควิช สามสิบแปด ประตู ไทยลีกครั้งที่ยี่สิบสองเป็นของดิโก้หลุยส์ซันโต สามสิบสี่ ประตู และก็ไทยลีกครั้งที่ ยี่สิบสาม เป็นของลอนซาย่า ดีอุมบูย่าของทางตราด เอฟ ซี ทำไปทั้งหมด ยี่สิบ ประตูนะครับ เป็นว่างานนี้ก็ใช่ว่าจะมีแต่แข้งต่างชาติซะที่ไหนนะฮะ ก็มีแข้งไทยนะผมมากหน้าหลายตาเช่นกัน ก็ทำได้ไม่แพ้แข้งต่างชาตินะครับ ไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นของเจ้าก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนคนนี้ เอ เค ไนน์ คนนี้ก็เป็นได้ ก็ไปร่วมเชียร์และให้กำลังใจเขากันด้วยนะครับ เพื่อจะให้ฟอร์มเขากลับมาเฉิดฉายกันอีกครั้ง และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ